ทำเป็นเล่น ผีอย่างจี๊ด เอ็มเบอโมอยากจอยหลุมอีกราย รายงานข่าวจากเดวิดออนสตีน tier หนึ่งคนดังของ The Athletic เปิดเผยว่าไรอันเอ็มเบอโมแนวรุกตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดต้องการย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทั้งสองสโมสร เตรียมกางโต๊ะเจรจากันแล้ว ฤดูกาลที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติแคเมรูน มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาจากทรัวส์เมื่อปี 2019 โดยทำไป 20 ประตูและ 8 แอสซิสต์ฟอร์มดังกล่าวทำให้เขาได้รับความสนใจจากบรรดาทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอล นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่เอ็มเบอโมต้องการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า หากทั้งสองสโมสรสามารถตกลงกันได้ ด้านโทมัสแฟรงค์เฮดโค้ชของเบรนท์ฟอร์ดเปิดเผยเมื่อเดือนพฤษภาคมว่า ทางสโมสรพร้อมเปิดรับฟังข้อเสนอในการขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าได้ราคาที่เหมาะสม ซึ่งมันจะต้องแพงแน่นอน ผมมั่นใจว่าสโมสรจะพร้อมพิจารณา แฟรงค์กล่าวกับสกายสปอร์ต โดยเอ็มเบอโมทำได้ 8 ประตูในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรก ซีซั่น 2 และ 3 ทำได้ 9 ประตู ก่อนจะมาระเบิดฟอร์มในฤดูกาลล่าสุด 2024-2025 อดีตเป่าคูดผันตัวรับงานไรเดอร์ เดวิดคูดอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกถูกพบเห็นว่าได้ผันตัวไปเป็นพนักงานส่งพัสดุให้กับบริษัทขนส่งเอฟรีคูดในวัย 42 ปี ถูก PGMOL องค์กรของผู้ตัดสินของอังกฤษ ปลดจากการทำหน้าที่ในเดือนธันวาคม หลังจากปรากฏตัวในคลิปที่หลุดออกมาหลายต่อหลายคลิป รวมไปถึงคลิปหนึ่ง ที่เขาพูดจาเหยียดหยามเยอร์เกนคล็อปอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและคลิปที่เขากำลังสูดผงเคมีสีขาว PGMOL พบว่าการกระทำของคูดทำให้ตำแหน่งงานของเขา ในฐานะผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกดูไม่น่าเชื่อถือ และองค์กรที่นำโดยฮาวเวิร์ดเว็บก็ได้ตัดสินใจเลิกจ้างเขาในทันที และในต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ยูฟาได้สั่งแบนคูดเป็นเวลา 16 เดือน เนื่องจากเขาละเมิดกฎพื้นฐานในการประพฤติตนอย่างเหมาะสม และทำให้กีฬาฟุตบอล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งของยูฟาเสื่อมเสียชื่อเสียง หลังจากนั้นคูดก็แทบไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะอีกเลย แต่จากรายงานของเดอะซันสื่อ tier หนึ่งด้านข่าวฉาวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ได้เผยให้เห็นว่าอดีตกรรมการผู้นี้ได้หันไปประกอบอาชีพใหม่แล้วในตอนนี้ มาตรฐานไม่ถึง สิงห์ไม่ทน พร้อมปล่อยมาดูเอเก้มีรายงานว่าเชลซีพร้อมเปิดรับฟังข้อเสนอสำหรับโนนี่มาดูเอเก้ในช่วงซัมเมอร์นี้ จากประเด็นมาตรฐานในการซ้อมที่เกิดขึ้นตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา ปีกทีมชาติอังกฤษย้ายจาก PSV Eindhoven มาอยู่กับทีมในปี 2023 และยิงได้ 11 ประตูในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้จะได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง แต่สโมสรก็ยินดีที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีม พร้อมกับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู และเจาเฟลิกซ์ เนื่องจากพวกเขาต้องการนำเข้าผู้เล่นแนวรุกคนใหม่ ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในเดือนสิงหาคม หลังจบเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกที่เชลซีเอาชนะเซอร์เวตโดยนัดนั้นเขาทำประตูได้ แต่มาเรสกาก็ได้บอกกับแข้งวัย 23 ปีรายนี้ว่าเขาต้องฝึกซ้อมให้ดีกว่านี้ จากนั้นในเดือนธันวาคม ผลงานการเล่นของมาดูเอเกก็ตกลงอีกครั้งในการฝึกซ้อม ก่อนที่มาเรสกาจะจัดการ drop เขานั่งสำรองในเกมกับแอสตันวิลล่า มาดูเอเก ลงสนามเป็นตัวจริงมาโดยตลอด 11 นัดก่อนหน้าในพรีเมียร์ลีกก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวลงมาในเกมที่ชนะในนัดนั้น ซึ่งบอสใหญ่สิงห์บลูก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าจะไม่ปล่อยให้แข้งรายนี้ซ้อมแบบชิวๆอีกต่อไปที่คอปแฮม ปลายเดือนนั่นเอง ปีกผู้ดีวัย 23 ปีรายนี้ ก็ถูกตัดชื่อออกจากเกมในวัน Boxing Day ที่ทีมพ่ายให้กับฟูแล่ม ซึ่งเกมดังกล่าวนั้น มาเรสกาได้ตัดสินใจส่งผู้รักษาประตู 2 คนในมานั่งสำรอง ซึ่งเชื่อได้ว่าเป็นการพิสูจน์ถึงความชัดเจนของเขาในการตัดสินใจ